นะคะสถานีตำรวจภูธรเด่นชัยค่ะ
สถานีตำรวจภูธรอำเภอเด่นชัยนะครับ
ค่ะลำดับต่อไปนะคะกองพันทหารม้าที่ 12 ค่ายพระยาชัยบูรณ์ค่ะ
ครับก็เชิญกองพันทหารมาที่ 12 ค่ายพระยาชัยบูรณ์
ค่ะลำดับต่อไปนะคะ สำนักงานเทศบาลตำบลเด่นชัยค่ะ
เสร็จแล้วครับเทศบาลตำบลเด่นชัยครับ
ค่ะลำดับต่อไปนะคะสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาแพร่เขต 2 ค่ะ
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาแพร่เขต 2ครับ
ค่ะลำดับต่อไปนะคะสำนักงานเกษตรอำเภอเด่นชัยค่ะ
สำนักงานเกษตรอำเภอเด่นชัยครับ